กลับมาติดตามรายการกันต่อนะฮะ ช่วงนี้ ดี อาร์ Zoom in ครับ เดี๋ยวจะคุยหุ้นต่างประเทศที่มี ดี อาร์ อยู่ในตลาดหุ้นไทยที่น่าสนใจนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเห็นบริษัทใหญ่ๆทยอยประกาศงบออกมาเรื่อยๆนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือตัว Netflix นะครับที่กำไรก็ออกมาค่อนข้างดูดี แต่ในทางกลับกันเนี่ยราคาหุ้นก็มีแผ่วลงไปบ้างนะครับ จะเป็นเพราะอะไรและตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจในการเข้าไปลงทุนในตัว Netflix หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปคุยกันกับคุณวิศกรคีรีวรรณนะครับ นักกลยุทธ์การลงทุนของบล.กสิกรไทยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ช่วงนี้นี่หุ้นอเมริกาคึกคักมากเลยนะครับ หลายตัวก็ทยอยประกาศงบออกมาเรื่อยๆ เห็นว่าวันนี้หยิบตัว Netflix มาคุยกันใช่ไหมครับ น่าสนใจยังไงบ้างเล่าให้ฟังก่อน
ใช่ครับ ครับ ก็ Netflix ผมว่าทุกบ้านมีนะครับ มีเหมือนกันหมดเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้ว เออเป็นเหมือนกับ YouTube แล้วกัน คล้ายๆ YouTube เป็นแพลตฟอร์มนะครับ
อืม ครับ
แล้วทุกคนเนี่ย ล่าสุดผมว่าคุณบอยไม่รู้จะได้ดูหรือยังนะครับ ไอ้ Squid Squid Game ใช่ไหม ล่าสุดใช่ไหม
ดูแล้วครับแต่ไม่ค่อยชอบครับ ดูดูแล้วแต่ไม่ค่อยชอบ
อ่า เหมือนกันครับ ปกติผมจะบอกว่าเป็นอาถรรพ์หนังภาคสามเนี่ย
เออ
หรือซีซั่นสามเนี่ย มักจะแย่หมด
ครับ
Transformer Lord of the Ring อะไรพวกนี้นะครับ
อืม แต่ไม่ชอบก็ดูกันกันหมดนะ ไม่ชอบนี่ก็คือก็ดูกันเต็มไปหมดเต็มบ้านเต็มเมือง
เรียกเรียกว่ามีต้นทุนแล้ว เราดูมาแล้ว เราเลยต้องดูต่อนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมจะเรียนอย่างนี้ว่า เอ่อ มันเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดแบบนึงเนาะที่
ครับ
เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร หนึ่ง สอง ถ้ามือขึ้นแล้วเนี่ย
อืม
ซีซั่นสาม หรืออะไรพวกนี้ยังไงคนก็ต้องดูนะครับซึ่ง
อืม
Netflix เนี่ยก็เขาบริหารคอนเทนต์แบบนั้น
ครับ
นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เรามานั่งคุยกันว่า เอ๊ะ งบเนี่ยออกมาแล้วหุ้นลงนะครับ
อืม
มีคำถามเนี่ย มีคำถามเหมือนกันเลยนะครับ ว่าออกมาแล้วหุ้นลงเนี่ยคือแปลว่ามันแย่แล้วหรือเปล่า
ใช่ ครับ
นะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะเล่าให้ฟังก่อนว่า Netflix เนี่ยนะครับ มันแน่นอนเนาะ สีแดงเลยนะครับ เรารู้กันอยู่นะครับ อย่างถ้าดูในสไลด์เนี่ยนะครับ เรา เราแชร์ให้ดูนะครับว่า เออ หลักๆรายได้ของ Netflix โดยรวมเนาะ มันมาจากการทำสตรีมมิ่งนะครับสตรีมมิ่งเนี่ย
ครับ
เออ ผมเชื่อว่าบางคนเนี่ยใช้ก็ไม่ได้เต็มที่เนาะ คือถ้าดูในรูปเนี่ยครับ Money Heist ผมว่าหลายคนเคยดูไปรีเมคแล้วรีเมคอีกฝั่งเกาหลีบ้างประเทศอื่นบ้างนะฮะ
ใช่
คือ Narcos เนี่ยก็ ก็คนก็เคยดูนะ บางคนก็ ก็ผมก็ดูนะครับ ได้เรียนรู้เรื่องปาโบเอสโคบาเนาะ
อืม
แต่ถ้าเราสังเกตนะครับ รายได้เขาเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ สตรีมมิ่งล้วนๆเลยก็คือให้บริการเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วถ้าดูเป็นภูมิภาคนะครับ ยูแคนเนี่ยก็คืออเมริกาเหนือนะ อเมริกาตัวของอเมริกา
อืม
แล้วก็ตัวของแคนาดาเนี่ย สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
อา
สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ อี เอ็ม อี เอ นะครับ แล้วก็ เอ่อ สิบสอง เนี่ยเป็น LATAM นะครับ แล้วก็ สิบสอง เนี่ย เอเชีย นะครับที่เราคุยๆเนี่ย
ครับ
เราอยู่แค่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
นะฮะ รายได้ทั้งหมดนะครับ ของ Netflix เนี่ยนะครับ ถ้าไปดูเนี่ย มันก็จะมีเรื่องเกมเรื่องอะไรอยู่ในนั้นด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเคยเล่นกันหรือเปล่านะ
ครับ
บางอันก็เป็นเหมือนการ์ดเกมนะครับ ที่ชื่อเกมแมวระเบิดนะครับ
อืม
Cat Cat Explosion นะครับ มีให้เล่นเหมือนกันนะฮะ ซึ่งตอนนี้จะเห็นว่าเขาพยายามจะกระจายรายได้ไปบนช่องทางอื่นนะครับ แต่ก็คือบนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งของเขาเนี่ยแหละนะฮะ
อะฮะ อืม
อันนี้ก็เป็นภาพภาพรวมนะครับ คือโครงสร้างรายได้เนี่ยเข้าใจง่ายตรงไปตรงมา
ครับ
เนาะ คนใช้บริการเพิ่มรายได้ก็เพิ่มนะครับ
อืม
ประมาณนี้ครับ
อืมครับ งั้นเดี๋ยวเราคงจะคุยรายละเอียดของเขาไปเรื่อยๆและความน่าสนใจไปเรื่อยๆนะครับไปแตะงบนิดนึงก็ได้เมื่อเมื่อไตรมาสสองที่ออกมาเพิ่งออกมาล่าสุดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะ
ครับ ครับ โอ้โหคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในตัวของงบเนี่ยนะฮะในช่วงไตรมาสสองเนี่ยผมเรียนอย่างนี้ว่า ถ้าไปดู ถ้าไปดูก่อน หุ้นเนี่ยต้องบอกว่าหุ้นมันขึ้นมาสักพักแล้วนะฮะขึ้นมาก่อนเนี่ยแล้วแต่ถ้าเราไปสังเกตนะครับกำไรเนี่ย
ครับ
adjust อี พี เอส เนาะ
อืม
ชนะที่นักวิเคราะห์มองแค่ หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเอ่อถ้าถามว่าเอ๊ะแล้วมันมาจากมาจากส่วนไหนล่ะนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าคอนเทนต์เยอะนะครับช่วงที่ผ่านมาเยอะแล้วก็
ฮะ
ใครเป็นแฟนมวยปล้ำหรือพวก เอ็น เอฟ แอล เนี่ยนะครับทั้งอเมริกันฟุตบอลก็ดีมวยปล้ำก็ดีเนี่ยนะครับ
อืมอืมอืม ครับ
เป็นเจ้าแรกๆเนาะสมัยต้องย้อนไปสมัยผมเป็นเด็กเนี่ยเราดูมวยปล้ำดูผ่านอะไรฮะ ยู บี ซี ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ดูผ่าน ช่องเจ็ดบางทีก็มาถ่ายทอดสดแต่ตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยนะครับ Netflix ก็เปิดบริการก็คือเป็นเรื่องของการแชร์
อืม
ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นะครับก็เป็นมวยปล้ำเนี่ยแหละเด็กรุ่นใหม่ก็ได้ดูนะครับแล้วก็มีพวก เอ็น เอฟ แอล อเมริกันฟุตบอลด้วยนะครับแล้วก็มีคอนเทนต์จากตัวของ
ครับ
เอ่อพวก Squid Game หรืออะไรพวกนี้ช่วงที่ผ่านมานะครับอย่างอย่างถ้าดูจริงๆผมอะเป็นแฟนเนี่ยเป็นสายซีรีส์เกาหลีก็จะเป็นอะไรนะ
อืม
ไอ ยู ยิ้มไว้ในวันที่ส้มไม่หวานใช่ไหมครับ
<laughs> เออ
ก่อนหน้านี้ก็คือแบบเรตติ้งดีมากนะครับแล้วคือต้องบอกว่าถ้าสมมติคุณนั่งเครื่องบินแล้วคุณไปอยู่ญี่ปุ่นแล้วคุณเปิด
ครับ
Netflix ดูเนี่ย คอนเทนต์คุณก็จะเปลี่ยนเป็นของญี่ปุ่นหมดเลยเหมือนกันนะครับ
อืม
อันนี้คือวิธีการบริหารของเขานะครับคือถ้าเราสังเกตอีกอันนึงเนี่ย
ครับ
ตอนนี้สิ่งเดียวที่มันแย่ในงบนะฮะให้ดูใน คิว สอง นะ Free Cash Flow
อืม
หายไปต่ำคาดไปประมาณ เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
ถามว่า Netflix เจ๊งหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่นะแต่เพียงแค่ว่าตอนนี้มันเป็นรอยต่อเพราะว่าซีรีส์ดังเนี่ยมันจบใช่ไหมครับก็
อืม
Squid Game เริ่มจบ แล้วกำลังจะขึ้นซีรีส์พวก Stranger Things The Witcher ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย
ครับ
Netflix เขาจะทยอยครับรับรู้ค่าใช้จ่ายเข้ามาเช่นค่าใช้จ่ายทางการตลาดเนาะ
อืม
แล้วก็วิธีการตัดงบเนี่ยผมจะเรียนอย่างนี้ครับว่า ผู้บริหารเนี่ย ตอนพูดนะฮะ earning call เนี่ยพูดดีหมดเลย พอมีคนยกมือถามว่าเอ๊ะแล้วทิศทางไตรมาส สาม สี่ จะเป็นยังไงผู้บริหารบอกว่าอ๋อเดี๋ยวตัวเลขนี้นะครับ ไอตัว margin เนี่ยนะครับ operating income ก็ดี gross margin ก็ดีจะชะลอตัวลง
อืม อ่าหุ้นเลยร่วงเลย
ต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับคุณบอย คือคือพอพูดอย่างนี้เสร็จ
เออ
ก็หุ้นก็ลงมาเลยเนาะ
ครับ
ทีนี้คีย์คืออย่างนี้ครับต้องบอกก่อนว่าอเมริกาเนี่ยวิธีการตั้งทำบัญชีอันนี้อาจจะลึกหน่อยนะครับคือ
ครับครับ
สมมุติว่าเวลาเราจะขึ้นซีรีส์ใหม่เอ่อ Stranger Things ซีซั่นสุดท้ายเนี่ย
อืม
คีย์คืออย่างนี้ครับการลงทุนมันเกิดขึ้นไปแล้วแต่หนังกำลังจะฉายใช่ไหมฮะทางบัญชีเนี่ยเขาก็ต้องตั้งค่าเสื่อมทีนี้วิธีการตั้งค่าเสื่อมหรือการทำ amortize หรือตัดจำหน่ายเนี่ย
อืม
เขาใช้วิธีการในช่วงปีแรกเนาะของการฉายเนี่ย
ครับ
จะตัดเป็นสองเท่า ก็คือเร่ง
อา โอเค
เร่งในการตัดนะฮะ
อืม
ไม่ไม่ต้องแปลกใจว่าเอ๊ะทำไม คิว สาม กำไรมันแย่ลงเพราะว่าเขาเร่งรับรู้ค่าใช้จ่ายนะฮะเพราะฉะนั้นคีย์ตอนนี้เนี่ยมันอาจจะตอบเราอย่างหนึ่งคือที่หุ้นมันลงเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งก็คือแปลว่าสั้นๆเนี่ยน่าจะเจ็บนะจากการที่ค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นแต่โน้ตนิดนึงนะครับ
อืม
การตัดค่าใช้จ่ายตรงนี้ไม่ได้เป็นการจ่ายเงินจริงออกไปนะมันเป็นทางบัญชีเนาะ
อืม ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ งบอาจจะแย่ลง คิว สาม แต่ถามว่ายอดคนดูจะลดลงไหมผมคิดว่าไม่เพราะว่าเวลาที่มีคอนเทนต์ใหม่หรือซีรีส์ใหม่เนี่ย
อืม
คนคนดูมันจะอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับแล้วตอนนี้ต้องเรียนว่านะครับณปัจจุบันเนี่ย มันจะมีโปรแกรมหนึ่งครับคุณบอยของทาง Netflix ก็คือเอ่อแอปสูตรก็คือเป็นคือบ้านเรายังไม่เจอนะบ้านเราก็หนึ่ง user แชร์ได้สี่คนเหมือนเดิม
ครับ
ของเมืองนอกเนี่ยของแคนาดาหรือของอเมริกา หนึ่ง user นะครับ
อืม
ก็จะใช้ได้แค่ user เดียวเนาะ
อืม
แล้วใครที่อยากจะซื้อเนี่ยก็จะมีตัวถูกให้ซื้อผมจำไม่ได้ว่าเก้าสิบเก้าบาทหรือเท่าไหร่ต่อเดือนนะครับแต่ตัวเนี้ยบังคับดูโฆษณา
ครับ อา มีโฆษณาใช่ไหม อาใช่ๆ
ใช่
อืม
และรายได้ตอนนี้ครับผมจะบอกว่า แค่บัตรแค่ประมาณสักหนึ่ง billion นะฮะรายได้ของค่าโฆษณาตรงนี้หนึ่ง billion นะ
ครับ
ถ้าสังเกตครับคือก็คือค่อยๆโตขึ้นมานะครับ
อืม
แล้วลองคิดถึงภาพว่าถ้ากระจายไปทั้งโลก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของระยะสั้นนะเจ็บแต่ระยะกลางยาวเนี่ยโอกาสที่มันจะโตเนี่ยยังมีอยู่ค่อนข้างเยอะจากรายได้ตรงนี้
อืม ครับ
ครับผม
แต่มันก็ยังเป็นความเสี่ยงใช่ไหมไอ้ตัวโมเดลที่
อืม
run โฆษณาเพราะไม่ยังไม่รู้ว่าผู้บริโภคจะเอาหรือเปล่า
คือตรงนี้ต้องบอกว่าของอเมริกาครับกับของแคนาดาเนี่ยต้องบอกเป็นเป็นกลุ่มประเทศที่มีรายได้สูงกว่าเราเนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้ว คนใช้บริการไหมคำตอบคือคนใช้แล้วใช้เยอะด้วยนะครับใช้เยอะด้วยก็คือคนเลือกที่จะดูโฆษณา
เหรอ
ต้องต้องบอกคุณบอยคือผมไม่เห็นหน้าจอนะ
อืมแปลกนะ ครับ
เวลาที่เขาขอดูโฆษณาเนี่ยที่เด็ดมันต่างจาก YouTube นิดหนึ่งตรงที่ว่า ระหว่างที่เราดูอะครับเช่นใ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 นซีรีส์บางเรื่องนะมันต้องบอกมันไม่ใช่ทุกเรื่องนะ
อืมๆ
อย่างบางเรื่องที่ Netflix ทำเนี่ยพระเอกใส่แว่นกันแดด
ครับ ครับ
มันก็จะเด้งขึ้นมาเลยว่าแว่นกันแดดอันเนี้ย ขายอยู่ราคาเท่าไหร่
อ๋ออ๋อ
กดปุ๊บก็คือซื้อได้เลย นะครับ คืออันเนี้ยมันเป็นรายได้ที่กำลังเข้ามานะครับแล้วก็ของบ้านเรายังไม่เห็นนะครับแต่ผมแนะนำว่าไม่ต้องไม่ต้อง วี พี เอ็น หรือมุดไปดูนะ <laughs> ชีวิตจะลำบาก
<chuckles>
แต่ว่าจะบอกว่าตรงเนี้ยมันมันกลายเป็นว่าจากเดิมที่คุณแค่ดูหนังเนี่ยกลายเป็นว่า
อืม ครับ
shelf ขึ้นมาขายของคุณให้เสื้ออย่างเช่น Emily in Paris อย่างเงี้ย
อือๆๆ
คุณเห็นว่าเสื้อสวยอย่างเงี้ย อยากกดมันก็เด้งขึ้นมานะครับซึ่งตัวนี้มันเป็นเฟสแรกๆนะครับที่
อา
Netflix ทำนะครับแล้วก็เอ่อบางคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะไอธุรกิจ
อื มๆๆ
ad เขาเรียกว่า ad tech นะครับ ad tech ตรงเนี้ย
ครับ
มันใหญ่แค่ไหนก็ณปัจจุบันเนี่ยมีขนาดประมาณสักเอ่อแปดเกือบแปดร้อย billion นะครับทั้งโลกนะ
อืม ครับ
ในอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยจะขึ้นเป็นประมาณสัก สี่พัน billion
ๆครับ
นะครับเออโทษทีไม่ใช่ สี่พัน billion แปดร้อย billion ก็คือแปดแสนล้านเนาะ
ครับ
แต่ถ้าเป็น สี่พัน billion เนี่ยก็คือสี่ล้านล้านเหรียญ
อืม
นะครับก็ โอกาสโตของตลาดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับและ Netflix เนี่ยก็เริ่มทำไปแล้วนะครับ
อืม ครับ
อ่าอันนี้เป็นอันหนึ่งครับ
อ่ะหลายคนน่าจะชอบด้วยซ้ำนะครับคือโมเดลคือถ้ามันไม่ได้รบกวนการดูมากเนี่ยมันโมเดลเนี่ยจะจะเติบโตได้เยอะเพราะว่าดูไปด้วยช้อปปิ้งไปด้วยอาจจะยิ่งเพลินเข้าไปใหญ่นะครับและในส่วนของการกระจายรายได้ล่ะครับเมื่อสักครู่เราก็บอกว่าเอเชียแปซิฟิกเนี่ยเป็นแหล่งรายได้น้อยๆของเขาอยู่ทั้งๆที่เราก็ดูกันเยอะนะเพียงแต่ว่ายอดจ่ายต่อหัวอาจจะไม่ค่อยเยอะหรือเปล่าแนวโน้มมันจะเป็นยังไงบ้างต่อจากนี้ไป
ใช่ ใช่ครับ ครับ ครับ คือคือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าตอนนี้สิ่งที่ Netflix ทำได้อย่างเดียวเนาะคือเรื่องของการกระจายภูมิภาคคือเป็น based on location
ฮะ
แล้วถ้าเราสังเกตนะครับที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยผมไม่ตีเป็นสกุลเงินบาทไม่ตีเป็นสกุลเงินท้องถิ่นเพราะส่วนหนึ่งคือถ้าเราเอาค่าเงินเนี่ยเข้าไปคิดด้วยนะครับรายได้ของ
อืม ครับ อืม
Netflix จะผันผวนมากนะครับผันผวนมากๆเลย
ครับ ครับ
แล้วจะดูยากถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าเอ่อเวลาเราดูงบเนี่ยนะครับแล้วเราเข้าใจว่าเฮ้ยค่าเงินบาทแข็งเราน่าจะเราก็คิดใช่ไหมครับว่าเอ๊ะอย่างนี้เราซื้อ Netflix เราก็จะซื้อได้ราคาถูกใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าค่าเงินบาทมันอ่อนเฮ้ยอย่างนี้คนไม่ซื้อ Netflix คือผมบอกว่า logic เนี่ยใช้ได้กับการที่เป็นสินค้าเอ่ออุปโภคบริโภคหรือเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยเนาะ
ครับ
แต่ Netflix เวลาคุณซื้อทีคุณผูกสัญญาคุณผูกกันเป็นปีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นระหว่างทางเราจะไม่ดู
อืม อืม
เอฟ เอ็กซ์ นะฮะดังนั้นในแง่ของการกระจายรายได้นะผมว่าทางฝั่งของ Netflix เองเขาพยายามลดขั้นต่ำในการเข้าถึงแพ็กเกจให้ได้มากที่สุด
ครับ ครับ
แล้วไปอัดในเรื่องของโฆษณาแทนนะครับ
อืม
ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นกลยุทธ์เปลี่ยนจากเน้นปริมาณมาเป็นเน้นคุณภาพก็คือจากเน้นเรื่องของคน subscription เยอะๆตอนนี้คือ
อืม
sub เยอะก็ได้แต่ฉันขอไปกิน margin ส่วนอื่นแทน
อ่าโอเค
นะครับ อันนี้ที่เอานี้มาแชร์คุณบอยด้วยนะครับว่าให้ดูรูปนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพอคอนเทนต์เข้าแล้วเป็นยังไง
อืม
จะเห็นว่ายอด revenue เนี่ยก็โตมาตลอดทางเนาะ
อืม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 
เอ่อทีเนี้ยถามว่าถ้าสังเกตนะครับบางชื่อบางคนก็รู้จักบางคนก็ไม่รู้จักมั่งในเนี้ยแต่ผมเชื่อว่าถ้าใครที่มี
ครับ
Netflix ที่บ้านเนี่ยนะครับยังไงก็ต้องผมมั่นใจมากในเนี้ยเก้าในสิบคุณต้องเคยดูนะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยเพิ่มมาเรื่อยๆเนาะ
อืม ใช่ใช่ ครับ
อย่างของ quarter สองก็เพิ่มต่อแล้วเดี๋ยวดูสาม สี่มี Stranger Things กับ The Witcher อีกที่เข้ามาอีกนะครับก็เอ่อตรงนี้น่าจะ
อืม ฮะ
boost ไปต่อได้นะครับ
ครับเมื่อสักครู่คุณวิศกรก็บอกว่าแทบทุกคนก็มีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วเนี่ยแล้วตลาดมันยังโตได้อีกเยอะไหมครับ
ครับ อ่าเป็นคำถามที่ดีนะครับคือ key คืออย่างนี้ครับผมว่าตอนนี้ Netflix เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับเขาพยายามปรับกลยุทธ์เนาะมาเน้นในเรื่องของ margin มากขึ้นซึ่งผมจะเรียนอย่างนี้ครับว่าปกติแล้วเนี่ยธุรกิจ
อ๋อ
tech พอถึงเวลาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย
ครับ
คุณไม่สามารถที่จะเร่งให้คนมา subscription คุณไปได้เรื่อยๆ
ใช่ใช่
นะครับเพราะว่าสุดท้ายคนทั้งโลกประชากรมันมีเท่าเดิมใช่ไหม
ครับใช่
ถึงจุดจุดหนึ่งคุณก็อิ่มตัวแต่ Netflix เนี่ยเขาใช้วิธีการอย่างหนึ่งก็คือเขาพยายามเปลี่ยน
อืม
perception ของผู้ผู้ถือหุ้นก่อนโดยการที่ปกติทุกเดือนเนี่ยครับเวลาเออทุก quarter เนี่ยเวลาที่เขารายงานผลประกอบการเนี่ยเชื่อไหมครับว่าคนเนี่ยไม่อยากดู bottom line เลยเมื่อกี้ผมคุยมาทั้งหมดเนี่ยดูว่าเน็ตกำไรโตเท่าไหร่ใช่ไหม
อืม ครับ อืม
คนดูอย่างเดียวครับ ยอด subscription
อา
ซึ่งช่วงที่ผ่านมาเขาบอกเลยว่าเลิกแล้วนะ ไม่ report แล้ว
ครับ
เพราะว่า report ไปเนี่ยตัวเลขมันไม่ได้โตขึ้นเยอะมันโตแบบชะลอตัวลง
อืม
เพราะว่าแน่นอนตลาดมันเริ่มอิ่มใช่ไหมฮะ
ใช่
เขาก็เลยเปลี่ยนไปทำเรื่องของการบริหารเรื่อง gross margin แทน เรื่องของ operating margin ลดต้นทุนนะครับ แล้วก็ทำเรื่องของการยิง ad เพิ่มใช่ไหมพอยิง ad เพิ่มคนกดเข้าไปดู ad เก็บตังค์นะครับ เก็บตังค์คนที่มาโฆษณาด้วย เก็บตังค์คนดูด้วยใช่ไหม
อืม
ซึ่งค่าใช้จ่ายมันก็จะถูกลงนะครับ สุดท้ายในการเป็นว่ากำไรเขาก็โตดีขึ้น
ครับ
นะฮะ อันนี้ข้อเสียอย่างเดียวของ Netflix ที่ผมต้องบอกว่าส่วนหนึ่งก็คือ valuation มันตึงนะครับ ตอนนี้ถ้าเราสังเกตในตารางขวานะครับ
อื
พี อีเนี่ย
ม
ห้าสิบสามเท่า
ห้าสิบกว่าเลย ครับ
นะ ห้าสิบ กว่าเท่านะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยข้อดีของ Netflix อย่างเดียวเนาะ ส่วนหนึ่งก็คือเขาเนี่ยคือบางคนไม่ชอบนะครับ คือเขาไม่จ่ายปันผล
อืม
ปันผลเนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า
ครับ
cash flow ในมือเนี่ยเยอะ ทีนี้ถามว่าอ้าวแล้วไปชอบทำไมอ่ะ ส่วนหนึ่งก็คืออย่างนี้ครับ ต้องบอกว่าธุรกิจที่มี cash flow เยอะ ในภาวะแบบนี้นะครับ สมมติผมไม่คิดอะไรนะ ผมเอาเงินไปซื้อ Treasury
อืม
ผมได้เปอร์เซ็นต์อ่ะ สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถูกไหมครับ
ครับครับ
แปลว่าคุณก็เสือนอนกินละส่วนหนึ่ง
อืม
กับอีกขาหนึ่งคือ ถ้าคุณเจอสตูดิโอหนังที่น่าสนใจ
อืม
ผมซื้อเลย
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ ใช้เงินสดซื้อเลยโดยไม่ต้องกู้นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
key ตรงนี้เนี่ยผมว่าถามว่าทำไมต้องมาซื้อหนังด้วย ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าธุรกิจแพลตฟอร์มเนี่ยนะครับ
อา
จะอยู่ได้ที่เป็นเรื่องสตรีมมิ่งนะ คุณต้องทำคอนเทนต์เขาไม่ใช่
ครับ
YouTube ที่ใครก็ได้ไปทำคอนเทนต์แล้วทุกคนก็ไปใช้บนนั้นใช่ไหมครับ
อืม อืม ๆ ๆครับ
เขาก็ต้องหาคนทำหนัง ทำสารคดี ทำคอนเทนต์ ทำเกมโชว์อะไรก็แล้วแต่ขึ้นมา
อืม
เนาะ เพราะฉะนั้นทำให้คนทั้งหมดเนี่ยมันอยู่บนแพลตฟอร์มไม่ได้ แล้วสุดท้ายเราเราอยู่บนแพลตฟอร์มได้ไงฮะ
ครับ
ก็ต้องนั่งดูโฆษณาเขานะก็กลับมาเป็นรายได้อีกนะครับ
อืม ๆ
เพราะฉะนั้นภาพตอนนี้เนี่ยผมจะเรียนอย่างนี้ว่า Netflix เนี่ยมันเหมาะกับใคร หนึ่งเลยเหมาะกับคนที่อยากได้ tactical มองลงทุนระยะ สิบสอง เดือนนั่นคือเป็น trading
ครับ
นะครับสั้นๆเนี่ยอย่างที่คุณบอยบอกเลยว่างบมันแย่เอ้ยออกมาเนี่ยงบดีนะ แต่ guidance แย่เนี่ยราคาลงใช่ไหมครับ
อืม
และ คิว สาม เนี่ยงบก็น่าจะชะลอลงอีกเนาะ key ก็คือตอนนี้ถ้าชะลอแล้วเรามองไปข้างหน้าอีก สิบสอง เดือนเนี่ย
ครับ
ถ้าเราเห็นว่าเอ้ยค่าใช้จ่ายตรงนี้มันเกิดครั้งเดียวเกิดชั่วคราวเนี่ย
อืม
แนวโน้มในอนาคตเนี่ยค่าใช้จ่ายมันจะลดลงรายได้มันจะเพิ่มขึ้น
อืม
ช็อตที่มันปรับตัวลงมาเนี่ยมันก็น่าจะมี room เนาะ
ครับ
ในการที่จะปรับประมาณการกำไรด้วยในการที่จะหา margin of safety ด้วยก็สามารถทยอยลงทุนได้นะครับในช่วงสั้นเนาะแต่ถามว่าต่อจากนี้เนี่ยอันนี้ต้องบอกมองใน
ครับ อืม
Netflix นะแต่ตัวอื่นอาจจะมีดีกว่านี้นะครับแต่ว่าภาพรวมเนี่ยผมว่าโดยส่วนตัวแล้วกันเราเป็นลูกค้าอยู่แล้ว
ครับ
เราเห็นคอนเทนต์อนาคตดีเนี่ยนะครับผมคิดว่าโอกาสที่คนจะเลิก subscription
อืม
ผมเชื่อว่า Netflix เนี่ยน่าจะอยู่ลำดับท้ายๆนะ
อาใช่ๆ
ก่อนหน้านี้ผมมีเอช
ๆ
บี โอ Go
อา
มี Disney Plus นะครับมีโหมีมีหลายเจ้ามากนะมี Amazon Prime ตอนนี้ผมเหลืออยู่สองเจ้าก็คือ Netflix กับ
อืม
Amazon Prime
ครับ
เพราะเราดูอยู่สองเจ้าสองคอนเทนต์นะครับแล้วถามว่าเอ๊ะจะยกเลิกไหมก็ก็ไม่สมัครเป็นรายปีไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราลองสังเกตนี้จากเรื่องใกล้ตัวก่อนก็ได้นะครับแล้วก็เมืองนอกเนี่ยเขาค่อนข้างชอบคอนเทนต์พวกเอ่อ
อืม
เอ็น เอฟ แอล นะครับ พวก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เยอะมาก คือผมไม่ได้ไม่ได้อินอะไรขนาดนั้นแต่ว่า
ครับครับ
พอไปดูยอดคนดูนะครับ โอ้ดูเยอะมากนะครับ คือคนดูแบบตอนไลฟ์ณวันนั้นเนี่ยเยอะเยอะแบบเยอะมหาศาล
อืม
และในอนาคตถ้ามีเรื่องประกวดนางงามหรืออะไร
อืม
ผมก็เชื่อว่าเนี่ยคอนเทนต์มันคงจะเพิ่มเข้ามาอีกเรื่อยๆ margin มันก็น่าจะยัง
ครับ
maintain ได้หรือดีขึ้น
ครับ
นะครับ ประมาณนี้
อ่า อีกนิดหนึ่งบางคนกังวลครับว่าในอนาคตถ้าสมมติการแข่งขันมันมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยแปลว่าค่าใช้จ่ายด้านคอนเทนต์เขาก็จะต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพื่อจะรักษาความสามารถในการแข่งขันจริงไหม
ครับ อ่า อ่าอันนี้เป็นคำถามที่ดีนะครับ ข้อดีของ Netflix เนี่ยที่เมื่อกี้คุณบอยถามว่าเอ๊ะเขากระจายรายได้ยังไงใช่ไหม
อืม
แล้วก็เรื่องของการแข่งขันเนี่ย Netflix เนี่ยเป็นโมเดลเหมือนกับการหว่านแห ก็คือพูดง่ายๆคือสมมติผมจะทำคอนเทนต์ตีตลาดไทยใช่ไหมตอนนี้ก็จะเห็นว่าซีรีส์ไทยเนี่ยหรือหนังไทยนะครับที่ลง Netflix ล่าสุดก็คือเรื่องปากกัดตีนถีบใช่ไหม
อืม ครับ อืม
ก่อนหน้านั้นก็คือสงครามส่งด่วน
ครับ
ถามว่าพวกนี้ทำไมเขาถึงมาลงทำไมเขาไม่ไปลง YouTube ไม่ไปลงแพลตฟอร์มอื่นๆเพราะว่าในแง่ของคนลงทุนนะครับที่เป็นผู้กำกับเนาะเขาก็คงอยากจะลงในแพลตฟอร์มอะไรที่มีฐานเยอะที่สุด
อืม
แล้วก็มี Netflix ออกทุนให้ด้วยใช่ไหมฮะ
อืม
สุดท้ายมันก็เลยเป็นการจอยกันเป็นเหมือนกับเป็น เจ วี กันระหว่างกัน เพราะฉะนั้นตราบใดที่ชื่อเสียงของ Netflix ไม่ได้เสียหายนะครับแล้วยังเป็นแพลตฟอร์มที่เข้าถึงทุกคนได้เนี่ย
อา ครับ
เราไม่ได้คือมีสปอนเซอร์ด้วยนะฮะถ้าเทียบกับ
อือๆๆๆ
YouTube คือไม่ได้มีสปอนเซอร์คุณต้องทำรายได้ระดับหนึ่งคุณถึงจะมีสปอนเซอร์
อืม
อันเนี้ยยังไงคนก็ไม่หนีคนสร้างคอนเทนต์ถามว่าอ่ะอย่างนี้ทำหนังแล้วเจ๊ง
โอเค ครับ
คำถามคือเอ๊ะคนด่าใคร
อืม
คนด่าคนทำหนังถูกไหมฮะ
อืมๆๆ
คนไม่ได้บอกไอ้เลิกใช้ Netflix ดีกว่าหนังมันแย่นะมันไม่ใช่แบบนั้นไป
อืมอืม ครับ
นะครับ ประมาณนี้ครับ
โอเคเป็นโมเดลที่ winner นี่จะได้เปรียบชาวบ้านชาวช่องเยอะเลยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น
ใช่ครับเหมือนเป็นเราเป็น shelf เป็นนั่งร้านให้คนอื่นเข้ามาทำไม่ดีก็เชิญออกแล้วเราก็เอาคนใหม่เข้ามาวนไปเรื่อยๆครับ
อืม ครับ ได้ครับ งั้น ดี อาร์ บ้านเรามีตัวไหนบ้างแล้วมีคำแนะนำลงทุนยังไงบ้างครับสรุปให้ที
ครับ ก็ จริงๆบ้านเราเนี่ยนะครับจะมีอยู่สองเจ้าเนาะมันมี Netflix ศูนย์หกกับแปดสิบนะครับซึ่งผมจะเรียนอย่างนี้ว่าในช่วงที่บาทมันแข็งเนี่ยอย่างที่เรียนไปเนาะพวกนี้ราคามันก็อาจจะมีการแบบแกว่งไกวกันพอสมควรนะฮะก็แนะนำว่านะครับแนะนำว่าให้ให้ไปดูลงทุนตัวที่กราฟเนี่ยนะครับอย่างใน
ครับ ครับ
Trading View เนี่ยนะครับมันค่อนข้างซ้อนทับกับตัวราคา Netflix จริง
ครับ
นะพูดง่ายๆคือแบบเรื่องของ tracking error มันต่ำนั่นแหละ
อืม
นะครับล้อกับหุ้นแม่ไปนะครับแล้วอาจจะบอกเหมือนเดิมย้ำนิดนึงเหมือนเดิมนะครับว่าคนที่ลงทุน
อืม
Netflix ได้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่หวัง capital gain เนาะอย่าไปหวังว่าจะจ่ายปันผลหรืออะไรผมบอกเลยว่าอีกนาน
อือๆ อืม
อีกนานนะครับเพราะว่าให้สังเกตในรูปนี้ในตารางเนี่ยนะจะเห็นว่า
อืม
growth สิบสอง เดือนข้างหน้า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
หุ้นที่ growth ขนาดนี้ผมว่าถ้าจะจ่ายปันผลเนี่ยยากมากนะครับ
อืมเห็นด้วย
ก็อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับที่เอ่ออาจจะต้องเลือกจังหวะหน่อยย่อลงมาเนี่ยนะครับค่อยหาเป็นจังหวะในการทยอยลงทุนนะแต่ไม่แนะนำให้แบบโอ้ซัดเข้าไปเต็มๆนะครับจำกัด
ครับ
position ไม่เกิน ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับสำหรับ tactical trade ใน สิบสอง เดือนครับผม
ได้เลยครับถ้าใครอยากติดตามข้อมูลจากทางกสิกรไทยเกี่ยวกับการลงทุนต่างประเทศติดตามได้ทางไหนยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยววันอาทิตย์นี้ก็มีเทปหนึ่งนะครับก็จะเป็นทางฝั่งเรื่องของ Global Satellite นะครับจะมีสามคนนะครับผมนะครับคุณบอมแล้วก็น้องคิดนะครับสามคนมานั่งคุยกันนะครับสัปดาห์นี้ก็น่าจะคุยกันเรื่องงบนี่แหละน่าจะมีเรื่อง Netflix ด้วยมาออกรายการคุณบอยก่อนมา spoil นักลงทุนก่อนเลยนะครับก็จะมีเรื่องนี้เข้าไปครับผม
<laughs> โอเค อ่าได้ ได้เดี๋ยวตามทาง K Security นะครับอีกหนึ่งช่องทางด้วยวันนี้ขอบคุณคุณวิศกรนะครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ